สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัช Channel ครับ ลุงธัชมาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่16ตุลาครับ16ตุลา64เรามาพบมาเจอกันครับวันนี้ผมจะมานำเสนอครับ2ตัวล่างตรงๆครับเป็นเลขชุด2ตัวล่าง หลัก10และหลักหน่วยอยู่พร้อมกันในคลิปเดียวเสร็จนะครับดูจบได้2ตัวล่างตรงๆครับ มาครับ งวดนี้จะได้อะไรมาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าครับคำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ มาครับ วันนี้ผมจะเริ่มคำนวณจาก16กรกฎาคมนะครับ เป็นเลขชุด2ตัวล่างนะครับก่อนจะรับชมพี่น้องครับขอคนละ1ไลค์1แชร์ด้วยครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้ที่กดไลค์และกดแชร์ให้นะครับ มาครับมาดูส่วนวิธีทำก่อนครับหลัก10ล่างวันนี้วางไว้4ตัวนะครับ บวก110ที่1บวกด้วยรหัส01111นะครับจะได้หลัก10อยู่1ตัวครับ ส่วนหน่วยล่างพี่น้องครับ ให้บวก10หน่วยล่างบวก100ที่3บวกด้วยรหัส01115จะมีอยู่5ตัวนะครับสูตรนี้ครับส่วนสูตรที่2 10บนบวก110ที่2บวกด้วยรหัส0112จะมีอยู่4ตัวครับ มาดูกันครับ2สูตรนี้เอาชนกันตัดกันเลยครับ ไปที่10ก่อนครับ10ล่าง110ที่1 1บวก7ได้8ครับ8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1 8901ครับ ส่วนหน่วยบนครับหน่วยล่างครับ10หน่วยล่างบวก100ที่2 10หน่วยล่าง บวก100ที่3 7บวก2ได้9ครับ จะได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2บวก5ได้7 90127ครับส่วนสูตรที่2 10บนบวก110ที่2 10บน110ที่2 2บวก5เป็น7ครับ7 8 9 1 8 9 1เอา2สูตรนี้ตัดกันครับ จะได้9 0ไม่มี1 7ขออภัยครับสูตรนี้มันจะเริ่มเดินจาก1สิงหานะครับ 110ที่1ได้890